ครับ ตอนนี้อยู่ในช่องเหยียนหรือเหยินชีนิว ตอนนี้ยังไม่เล่น จะมาเอาวิธีเอาสกินฟรีอันนี้ สกินฟรีสุดหล่อเท่ นี่สกินนี้เลย เป็นสกินลิมิเต็ดสีส้ม ร่างธรรมดาก็จะเป็นแบบนี้ นี่จะมาเอาฟรีเลยนะ นี่เราต้องเข้ามาที่โหมดปกติ กดที่แคมป์ฝึก แล้วก็กดที่ฝึกสอน ให้เต็ม5/5 เราสามารถเก็บเหรียญได้ข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะ สามารถเก็บเหรียญตรงนี้ได้ด้วย ข้างล่างตรงนี้สามารถเก็บเหรียญได้ แล้วถ้าเราเล่นครบ 5 อันแล้วก็จะผ่านบทฝึกสอนเพื่อรับสกิน คือสกินนั้นเลยนะ รางวัลได้ถูกรับไปแล้วนี่ไง แล้วก็ได้สกินนี้ฟรีๆ อย่างอีซี่ จบ ลาก่อน บ๊ายบาย